ครับเช้านี้เราคุยเรื่องของหน้าจอซีคุณผู้ชมกำลังชมอยู่ตอนนี้เรื่องของโทรทัศน์นะครับทางเรื่องทีวีดิจิตอลเรื่องของฟุตบอลโลกนะครับที่หลายคนเป็นห่วงว่าจะเหมือน
ค่ะ
สองสาม ปีที่แล้วนะครับวันนี้ใช่โอ้โหเป็นเป็นเดือดเป็นร้อนกันมากวันนี้เราคุยกับคุณสุภิญญา
อืม จอดำ ค่ะ
กลางณรงค์นะครับคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกสทชครับคุณคุณคุณสุภิญญาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีคุณนพจักรคุณปาจรีค่ะ
ค่ะ
ครับผมเอาเริ่มต้นจากเรื่องของเอ่อเรื่องกฎ must have
อืม
ที่บอกว่ามีการครอบเรื่องกีฬาระดับโลกเนี่ยคือรายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างนะครับคุณสุภิญญาครับ
ค่ะ เรื่องนี้ก็ค่อนข้างมีปัญหานิดนึงนะคะ ก็คือว่ากสทหรือกสทชเนี่ยก็ได้ออกกฎมาสองข้อนะคะ อันนึงคือกฎ must have ที่บอกว่าเนื้อหาอะไรที่ออกทางฟรีทีวีเนี่ยจะต้องออกทางแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะคะ
ค่ะ
ในระบบอนาล็อก ส่วนระบบดิจิทัลเนี่ยให้มีการไปตกลงกัน แล้วก็อีกกติกาที่ว่ากฎ must have ที่บังคับว่ากีฬาประเภทเนี่ยจะต้องเอามาออกทางฟรีทีวีเท่านั้นนะคะ ซึ่งอันเนี้ยส่วนตัวดิฉันไม่เห็นด้วยว่าต้องบังคับว่าเท่านั้น เพราะการบอกว่าเท่านั้นเนี่ยมันเป็นการปิดกั้นเนี่ยไม่ให้ไปออกช่องทางอื่นนะคะ แต่ก็เห็นด้วยว่าจะต้องมีการบอกว่าอย่างน้อยต้องมาออกฟรีทีวี ตอนนี้กรณีของบอลโลกเนี่ยมันก็เลยเป็นข้อ debate กันอยู่ค่ะว่าบอลโลกที่จะมีทั้ง หกสิบสี่ใช่ไหมคะ หกสิบสี่ นัดเนี่ยจะออกฟรีทีวีทั้งหมด หกสิบสี่ นัดหรือไม่ หรือจะออกแค่กี่นัด ซึ่งเอกชนเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยเขายืนยันว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์มาก่อนกฎนี้จะออกเนี่ยเขาสามารถเอามาออก หกสิบสี่ นัดผลงานทางประการ เขาก็ไปฟ้องศาลปกครองต่อกฎว่ามันไม่เป็นธรรมนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าสุดท้ายตัดสินได้แล้วว่าจะมาออกฟรีทีวีกี่นัด
ค่ะ
มันก็จะมีกฎ must carry รออีกอันว่าถ้าอันไหนตกลงมาออกฟรีทีวี ดาวเทียมกับเคเบิล เพราะฉะนั้นปัญหา บอลโลกคราวนี้มันจะต่างจาก บอลยูโรนิดนึงค่ะ ก็คือ สิทธิ์ จะให้มาออกฟรีทีวีกี่นัด และฟรีทีวีเองจะยอมให้มาออกกี่นัดนั่นหมายถึงว่ามันต้องเป็นการเจรจาทางธุรกิจกันด้วยระหว่างฟรีทีวีกับเจ้าของลิขสิทธิ์บอลโลก อาร์ เอส ซึ่งสิ่งที่สังคมต้องรู้ก็คือว่ามันจะเป็นการเจรจาที่ลงตัวหรือไม่ลงตัวเหมือนตอนบอลยูโรที่แกรมมี่เจรจากับทรูวิชั่นหรือไม่นะคะ ซึ่งตอนนี้ถ้าเรารู้ล่วงหน้าว่ามันจะมีปัญหามันดี
ค่ะ
เพราะว่าจะทำให้เราต้องเร่งแก้ปัญหา แล้วถ้ามีการไปฟ้องศาลส่วนตัวคิดว่า ดีดีกว่าดีแล้วที่ไปตอนนี้ เพราะยังมีเวลาอีกหลายเดือนดีกว่าไปฟ้องกันในช่วงเวลาที่บอลจะเตะค่ะ
ครับ
นี่คือโดยสรุปภาพรวมก็คือแบบนี้ค่ะ
อืมครับผมเอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็นไปตามกฎตอนนี้นะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นเนี่ยดูดูแล้วมันจะออกฟรีทีวีสักกี่นัดนะครับ
แล้วเนี่ยแหละค่ะจริงๆกฎมันบอกว่าต้องออกฟรีทีวีทุกนัดแต่หมายความ
อืมค่ะ
อืม
ว่าเราบังคับสองฝ่ายนะคะเราทั้งเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วเราบังคับทั้งฟรีทีวีคือฟรีทีวีก็ต้องมีหน้าที่ไปเอามาออกแต่
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายกฎของกสทช.มันเป็นแค่กระดาษความเป็นจริงคือสองฝ่ายต้องตกลงธุรกิจกัน
ค่ะ
ตกลงกันไม่ได้หรือว่ากสทช.ไม่เข้าไปช่วยตกลงเนี่ยมันก็จะมีปัญหาแน่นอนเหมือน
อืม
อืม
เหมือนทรูกับแกรมมี่แม้ว่าในกระดาษจะเขียนไว้ว่าต้องออกเท่านั้นคือทุกนัดนะคะแต่มันก็มีข้อโต้แย้งเรื่องลิขสิทธิ์มีข้อโต้แย้งของสองฝ่ายว่าตกลงทางธุรกิจกันเป็นธรรมหรือไม่อะไรจุกจิกซึ่งตรงนี้ถ้ากสทช.จะให้ออกทุกนัดเราต้องลงไปบังคับทั้งสองฝ่ายอย่างจริงจังต้องให้ทั้งสองฝ่ายเปิดเผยเงื่อนไขสัญญาเปิดเผยการเจรจาทางธุรกิจซึ่งมันเป็นเรื่องที่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นว่ากสทช.จะทำบทบาทนั้น
ครับ
ค่ะ
มันก็เลยยังเกิดความคลุมเครือนะคะส่วนตัวคิดว่าจริงๆกสทช.ควรลงมาแต่กส
อืม
ค่ะ
ทช.ก็ยังไม่ลงมาออกกฎแล้วแต่จะรอไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึงเวลามันอาจจะสายเกินไปค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เข้าบอร์ดมาแล้วแต่บอร์ดยังไม่ได้ตัดสินใจเพราะว่ายังตัดสินใจไม่ได้ด้วยเหตุผลหลายประการอย่างที่บอกไปนะคะ
อืม ค่ะ อืมจะเกิดปรากฏการณ์จอดำหรือเปล่าเราต้องรอดูการเจรจาต่อไปในอนาคตค่ะอืม
อืม
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ภาคเอกชนเขาไปฟ้องศาลปกครองให้เกิดความชัดเจนแล้วว่าตกลงกฎนี้จะตีความยังไงซึ่งส่วนตัวแม้ว่ากสทช.จะถูกฟ้องแล้วถ้าแพ้เนี่ยเราก็เราก็เสียนะคะแต่มันคิดว่าดีกว่าที่จะไปฟ้องกันในปีหน้ามันจะได้ชัดเจนแต่เนิ่นๆยังไงเรื่องทุกเรื่องมันต้องไปจบที่ศาลอยู่แล้วเร็วดี
ครับผม
ค่ะ
กว่า ถ้าจบเร็วดีกว่าจบช้าเหมือนเรื่อง สามจี หรือเรื่องบอลบอลยูโรค่ะไปจบกันในตอนนั้นนี่มันใจหายใจคว่ำมากไปนอนกันไม่หลับค่ะก็คิดว่าไปศาลเร็วๆดีแล้วค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ อืม
อืมครับผมอ้าวแต่ว่าฟุตบอลโลกก็อีกอีกปีกว่าเอาเรื่องที่ใกล้ตัวเข้ามาอีกนิดนึงครับทีวีดิจิตอลคือตอนนี้เนี่ย้คนฟังดูทีวีดิจิตอลเนี่ยบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยหลายคนก็ตกใจโอ้โหถึงขั้นบ้านฉันเนี่ยต้องเปลี่ยนทีวีเลยหรือเปล่าตรงนี้ในรายละเอียดเป็นยังไงครับทีวีดิจิตอลเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับในทางปฏิบัตินะครับ
ใช่ค่ะ โอ ต้องเปลี่ยนไหมค่ะ
ค่ะ จริงๆวันวันพุธนี้เดี๋ยวเราก็จะมี สัมมนากับจุฬานะคะเรื่องทีวีดิจิทัลจุดเปลี่ยนประเทศไทยจริงๆมันก็มีสองเรื่องซึ่งตอนนี้กสทช.กำลัง ทำงานอยู่นะคะก็คือหนึ่งการการเปลี่ยนผ่านในเรื่องของ การประมูลการจัดสรรคลื่นที่ท่านก็คงทราบข่าวว่ามีข้อถกเถียงกันอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของด้านเทคนิคนะคะก็คือว่าการที่ต้องมีเครื่องรับในการที่ดูได้แต่ว่า คุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าต่อให้ท่านมีทีวีอยู่ตอนนี้ แม้ท่านจะดูไม่ได้แต่ว่า ก็จะมีกล่องนะคะก็ซื้อกล่องมาเสียบเข้าไปเนี่ยท่านก็จะดูได้หรือท่านอาจจะต้องซื้อทีวีใหม่ก็เป็นตัวเลือกซึ่งกสทช.ก็มีที่จะมีการช่วยชดเชยรายจ่ายตรงนี้ในรูปของการ
ค่ะ
การประมูลส่วนหนึ่งเนี่ยมาทำเป็นคูปองส่วนลดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปนะคะทีวีดิจิตอลเนี่ยถ้ามันเป็นแค่การเปลี่ยนผ่านเชิงเทคโนโลยีเฉยๆเนี่ยมันก็จะกระทบกับครัวเรือนแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการทำประชาสัมพันธ์ท่านก็ใจเย็นๆนะคะก็คือว่ามีทีวีเดิมซื้อกล่องมาก็ดูได้หรือว่าอยากซื้อทีวีใหม่เอี่ยมก็ดูได้เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยีมันก็จะยุ่งยากนิดนึงแต่ว่าท้ายที่สุดมันอาจจะมันอาจจะมันอาจจะค่อยๆเปลี่ยนไปได้ถ้าเราทำประชาสัมพันธ์ที่ดีพอซึ่งตอนนี้ก็ยังทำไม่ดีพอนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
ไปเสนอให้กสทช.เนี่ยต้องทำประชาสัมพันธ์ต่างๆให้มากขึ้นอีกส่วนหนึ่งซึ่งอาจจะต้องเป็นข้อถกเถียงก็คือการเปลี่ยนผ่านในเชิงของเนี้ยความเป็นเจ้าของที่จะมี สัปดาห์นิดนึงเพราะว่ามันก็ยังมีความเห็นต่างกัน พอค่ะ
ค่ะดิจิตอลจะดีกว่าแอนะล็อกในรูปแบบไหนบ้างคะคุณสุภิญญา
อืม
ถ้าเรามองทางเรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวเนี่ยการการความต่างก็คือความคมชัดของคลื่นความถี่นะคะมันจะชัดขึ้นพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นอนาล็อกเนี่ย
ค่ะ
มันจะดูแบบไม่ชัดนะคะอย่างที่ท่านดูเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นดิจิทัลมันจะมีสอง
ค่ะ
choice สองตัวอย่างก็คือว่ามันรับได้ไปเลยกับชัดแจ๋วไปเลยนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ถ้าสัญญาณทีวีดิจิทัลไปถึงครัวเรือนของท่านเนี่ยจะมีหลักประกันว่าท่านจะได้ดูทีวีคมชัดแบบต้องมาเสียอารมณ์
ค่ะ
กับไอ้ภาพที่มันเป็นจอลูกน้ำเหมือนสมัยก่อนแล้ว
ค่ะ
อื
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือช่องมันจะเยอะขึ้นมันจะขยายได้ถึงตอนนี้ณตอนนี้เนี่ยกสทช.จะจัดสรรได้ถึง
ม
สี่สิบแปด ช่องค่ะ
ค่ะ
ครับ
นั่นคือความเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีแต่ว่าทางด้านเนื้อหาก็ขึ้นอยู่หลายปัจจัยที่จะต้องคุยกันค่ะ
ค่ะ
ครับผมเอ้ไอทีวีชัดๆทีวีดิจิตอลเนี่ยจะจะดูเลยเนี่ยสักประมาณปีไหนนะครับคุณสุภิญญาครับ
อืมถ้าตามแผนที่วางไว้ก็คงปีนี้ค่ะก็อย่างที่บอกว่า ฟรีทีวีทั้งหกจะได้รับสิทธิพิเศษก่อนในการที่จะได้อัปเกรดมาออกในโอกาสในออกอากาศในระบบดิจิทัลนะคะเพียงแต่ว่ามันจะมีกระบวนการผ่านเพราะว่าไม่สามารถที่จะอัปเกรดได้ก่อน มันจะต้องมีการประมงประมูลนะคะแต่ว่าท่านจะได้ดูฟรีทีวีในระบบดิจิทัลเนี่ยแน่นอนก็คงปีนี้นะคะหกช่องเนี่ยได้ดูแน่แต่ว่าคงไม่ได้ครบทุกช่องตลอดไปเพราะว่าบางช่องได้สิทธิพิเศษบางช่องต้องไปประมูลก็ว่ากันไปส่วนช่องที่จะมาจากการประมูลเนี่ยถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนก็คิดว่าการ
ค่ะ
หน้าเนี่ยดูเต็มที่มากช่องขึ้นเพราะปีนี้จะได้ดูช่องเดิม ช่องเดิมที่เป็นสามารถจุดเก้าสิบเอ็ดทางทีวีไปก่อนค่ะ
ค่ะ
อืมครับผม
ประเดิมก่อนนะคะ
สิบแปด กว่าช่องเยอะมากนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยฟรีทีวีก็จะมีประมาณหกช่องนะครับคือแปดช่องเนี่ยคือสามารถกดรีโมทเรียกว่าไม่ต้องไปจ่ายเงินดูได้เลยใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
อ๋อ ทีวีฟรีทีวีจริงๆก็ไม่มีความ แต่ว่ามันก็คือโฆษณาแลกกันมาแต่ว่ามันก็คือฟรีทีวีในความหมายที่ว่าไม่ต้องไปจ่ายสตังค์เป็นรายเดือนหรือว่าไม่ต้องจ่ายสตังค์ไปซื้อบริการเพิ่มถึงจะดูได้มันคือฟรีทีวีภาคพื้นดินที่ที่ทุกคนเข้าถึงได้แต่ว่าทุกคนก็ต้องมีเครื่องรับนะคะก็คือตอนนี้บ้านไหนสามารถดูได้จนกว่าจะมีกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลในระบบ
ค่ะ อืม
ดี วี บี ที ทู หรือว่ายุโรปนะคะ
ครับ
หรือโทรทัศน์ใหม่ตอนนี้โทรทัศน์ใหม่เนี่ยยังไม่จำหน่ายเพราะว่ากสทช.ยังไม่ได้อนุญาต ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเขาอนุญาตเนี่ยในห้างสรรพสินค้าทั่วไปก็จะมีรับทีวีดิจิทัลขายที่ท่านต้องดูให้ดีมันจะมีสติ๊กเกอร์ ดี วี บี ที ทู สติ๊กเกอร์ดิจิตอลอะไรต่างๆที่กสทช.จะออกมาเป็นทางการเครื่องนั้นก็จะดูได้แต่ว่าท่านรอตามข่าวสารนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
อืมครับผมเอ๊ะเจ้ากล่องนี้จะราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับคุณสุภิญญาครับ
อืม
จากที่คือตอนตอนนี้นะคะจากที่ดูในต่างประเทศเนี่ยราคาก็เหลืออยู่ประมาณยี่สิบห้าเหรียญนะคะ
ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่นี่สามสามเก้าประมาณพันหนึ่งนะคะแต่ว่าเราหวังว่ามันจะถูกกว่านั้นถ้าเกิดว่ามี demand ที่เพิ่มมากขึ้น ก็คิดว่า ระดับพื้นฐานจริงๆอาจจะน่าจะไม่ไม่น่าจะน่าจะราวๆห้าร้อยนะคะแต่ว่ากล่องก็จะมีคุณภาพต่างกันไปมันอาจจะมีเพิ่มมาก แพงสุดอาจจะได้ถึงหลายพันแต่ว่ามาตรฐานต่ำสุดที่รับสัญญาณได้เนี่ยอาจจะราวสามสี่ห้าร้อยแต่ว่าบางคนอาจจะชอบลูกเล่นที่มีอะไรวิจิตรพิสดารก็มันอาจจะแพงกว่านั้นได้ในราคาตลาดค่ะ
ค่ะ
อืมครับเอ๊ะคุณสุภิญญาถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยบอกว่าผมรักแบบเดิมๆมากคือไม่สนใจไม่อยากดูชัดไม่อยากดู
อืม
สี่สิบแปด ช่องอยากจะดูอยู่ ห้าหก ช่องแบบเดิมเนี่ยไม่ซื้อกล่องเลยแล้วดูแบบอย่างนี้ต่อไปเลยได้ไหมครับ
อ่าได้ค่ะก็จะดูแบบนี้ไปได้เรื่อยๆจนถึง วันที่จะมีการยุติคือทุกอย่างงานเลี้ยงต้องมีการกลาง
ครับ
ค่ะ
เหมือนกับท่านยืนยันว่าท่านจะใช้มือถือขาวดำ โทรศัพท์ไป
อืม
เรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่งเครื่องมันก็จะเสียแล้วท่านเอาไปซ่อมเนี่ยค่าซ่อมอาจจะสามพันเท่ากับซื้อใหม่นะคะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ต้องยอมรับว่ามันคือแรงขับของทุนนิยมเสรีโลกอะค่ะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเครื่องรับเครื่องส่งในแบบอนาล็อกจะไม่มีในตลาดมันจะกลายเป็นวัตถุโบราณเหมือนเทปคาสเซ็ตหรือว่าแผ่นซีดีนะคะก็คือว่าสหภาพโทรคมนาคมสากลก็จะไม่รับรองแล้วก็คนก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้คนก็จะใช้น้อยลงน้อยลงแต่ว่ากสทช.ก็จะยุติการออกอากาศแบบอนาล็อกไม่ได้ถ้าครัวเรือนไทยเนี่ยยังเข้าไม่ถึงดิจิทัลมันก็เป็นหน้าที่ของกสทช.ต้องไปรณรงค์หรือว่าไปส่งเสริมหรือไปทำยังไงให้ท้ายที่สุดเนี่ยครัวเรือนเกือบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถรับดิจิทัลได้เราถึงจะยุติการส่งในระบบอนาล็อกซึ่ง ยังไม่รู้ว่าจะใช้เวลากี่ปีนะคะ
ค่ะ
ต่างประเทศอาจจะใช้ถึงสิบปีแต่ของเราก็หวังว่าจะยุติได้ในห้าปีแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะ
อืม
ต้องอย่าลืมว่ามันมีปัจจัยเรื่องเศรษฐศาสตร์การเมืองอะไรต่างๆด้วยซึ่งก็คงต้องดูกันอีกทีค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
ดิจิตอล สี่สิบแปด ช่องเยอะขนาดนี้จะกระทบกับพวกเคเบิลไหมคะณตอนนี้ที่เรามองไว้
กระทบไม่กระทบก็จะเข้าสู่ประเด็นนะคะก็เหลืออยู่ที่เนื้อหาค่ะว่าเนื้อหาในฟรีทีวี
ค่ะ
สี่สิบแปด ช่องจะเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคได้จริงหรือไม่ถ้าสี่สิบแปด
ค่ะ
ช่องแล้วเป็นเนื้อหาแบบเดิมเป็นเนื้อหาที่ไม่ได้สะท้อนความอยากดูของประชาชนเป็นเนื้อหาที่น่าเบื่อหรือเป็นเนื้อหาที่อย่างที่บอกค่ะได้มีความสร้างสรรค์หรือหลากหลายเนี่ยเคเบิลดาวเทียมหรืออินเทอร์เน็ตก็จะเป็นทางเลือกของประชาชนมากกว่าเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วก็ต้องอยู่ที่ว่าใครจะมาทำ
ค่ะ
สี่สิบแปด ช่องนี้แล้วก็เนื้อหาจะเป็นอย่างไรค่ะ
อืม ทุกคนตื่นตัวผู้บริโภคก็ได้ประโยชน์นะคะ
อืม ครับผมครับขอบคุณมากนะครับคุณสุภิญญาครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับนี่ก็เป็นเรื่องของโทรทัศน์นะคนไทยเนี่ยชอบดูโทรทัศน์มากเพราะฉะนั้นเราก็มีความเปลี่ยนแปลงอะไรก็จะตื่นตัวแล้วก็กังวลว่าเอ๊ะฉันเนี่ยต้องปรับตัวอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ได้ฟังจากคุณสุภิญญาก็ก็เห็นภาพนะถึงเวลาถ้าเกิดว่าบ้านซ้ายบ้านขวาเปลี่ยนเป็นทีวีดิจิตอลกันหมดเราก็อยากเปลี่ยนแหละถึงเวลาแล้ว
อืม ใช่ค่ะ อืม ถูก ใช่ค่ะ ใช่ พูดถึงโทรศัพท์มือถือแล้วเห็นภาพเลยนะคะ วันหนึ่งเนี่ยก็คือเราก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคสมัย
อืม ใช่อ้าวเนี่ยนะครับทั้งหมดนี้คือช่วงเชิญมาคุยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าคุณบรรจงพร้อมรอคุณผู้ชมกับบรรจงปิดคดีแล้วครับ
นะ
ชวนเธอมาดู